สวัสดีพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้แม่วรรณสิมาตำแจ่วเด้อตำบองปลาแดกแจ่วแดกพื้นบ้านพี่น้อง ตำแจ่วให้พี่น้องได้เบิ่ง ตำแจ่วสู่พี่น้องกินหลัง บ่ได้อัดคลิปมาเป็นสิเป็นเดือนแล้วล่ะพี่น้องบ่ค่อยสบาย ก็เลยหยุด อันอัดคลิป แล้วมื้อนี้ก็เลยสิมาบองแจ่วปลาร้าสู่พี่น้อง เบิ่งนะพี่น้องเด้อพี่น้องมาเบิ่งเด้อมื้อนี้ สับปลาร้า มีปลาร้าลงแล้วพี่น้อง ปลาร้าลง พี่น้อง พริกป่นลงพี่น้อง พริกป่นลง พริกป่น เครื่องปรุงนะพี่น้อง มีน้ำตาล น้ำตาลใส่พร้อมนะพี่น้อง น้ำตาล ผงชูรส พี่น้องผงชูรส มีน้ำมะขามเปียกพร้อมพี่น้อง ใส่น้ำมะขามเปียกมันค่อยสีสันมันค่อยสิรสชาติแซ่บพี่น้อง มามาแบบนี้ข้นตำแล้วก็ข้นนะพี่น้องโอ้ย มือข่อยคือบ่แข็งแรงล่ะพี่น้องตำแจ่วให้พี่น้องเบิ่งได้บ่ล่ะ ผมว่ามือบ่แข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอาโลดเด้อ <laughs> ตำแจ่วพื้นบ้านพี่น้อง ตำแจ่วให้พี่น้อง สู่พี่น้องกินแซ่บๆหลังบ่ได้อัดคลิปไปโดนแล้วก็กดไลค์กดแชร์แม่วรรณในเด้อ กลับขึ้นมาอัดคลิปคือเก่าแล้วพี่น้อง บองปลาแดกแจ่วพี่น้องเบิ่งเพีย กินน้ำบ่ อาหารพื้นบ้านเฮาพี่น้อง มีแจ่วมันก็แซ่บตัว แซ่บอยู่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ นี่พี่น้อง มึงดูพุ่นนะเป็นตาแซ่บบ่สีสันบันเทิงบ่พี่น้อง แม่วรรณบ่อั่น มือบ่อั่นแข็งแรงแม่วรรณสิคนเอาเด้อ คนเอาจั่งซี้ก็ได้ดอกพี่น้องเนี่ย คนคือลานี่ตำแล้วล่ะพี่น้องมันเข้ากันแน่แล้วล่ะ พี่น้องเป็นไปกินบ่พี่นะ พี่นะนะพี่น้อง แดงตัวไว คนโดนๆก็พี่น้องให้มันเข้ากันก่อน แจ่วบ้านเฮาก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง แจ่วปลาร้าแม่วรรณซิมก่อนเด้อ อืม พี่น้องแซ่บบ่พี่น้องน้ำมะขามใส่อีกก่อนเด้อพี่น้อง ให้มัน รสชาติมันกลมกล่อม ถ้าบ่ใส่น้ำมะขามเปียกมันก็แข็งนะพี่น้องเราต้องใส่น้ำมะขามเปียก พี่น้องเบิ่งดูเพีย แต่แซ่บบ่ กินนำแม่วรรณบ่พี่น้อง พี่น้องเพียเพียเพีย แต่แซ่บเพีย โอ้ มาเด้อมาเด้อเอาบ่ มันไก่มันบ่เห็น พี่น้องเพีย สีสันบันเทิงแล้วพี่น้องซิมมึงกันเด้อ อืม แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ บ่เอาเผ็ดดิพี่น้องเอากิน ง่ายๆ อย่างมะขามเปียกบ่พอพี่น้องเอาใส่อีกก่อนมัน เดี๋ยวมันบ่นัว พี่น้องโอ้ย นวลอุบฮบดี อืมพี่น้องพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ แซ่บคักพี่น้องแซ่บคัก โอ้คนไปเท่าใดแห้งเหนียวดีพี่น้อง การลาบพุ่น แล้วเราดีแบบนี้พี่น้องลาพี่ลาน้องกันเราดีแบบนี้สิตักใส่กระปุกแล้วมากินน้ำกันเด้อฝากความบุญขอบคุณหลายๆที่กดตามกดไลค์แม่วรรณสวัสดีจ้า